ว่าก่อนที่จะไปแบบทรงวาดอะมันมีแบบคาเฟ่ที่เราอยากมามานานมากแล้ว La Craba ก็คือจะเป็นสไตล์แบบคาเฟ่จากโคเปนเฮเกนนี่ไงทาร์ตไข่ทาร์ตไข่ที่ใฝ่ฝันเหมือนกัน layer แป้งดีมาก แป้งกรอบ เนี่ยค่ะคือ Dirty ทุกคน อ่านปากนะ ดีมากมาก Good morning ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Bangkok Thailand กรุงเทพ ก็คือตื่นเต้นนิดนึงอ่ะ
ไม่ไม่ได้อยู่โซน
เพราะว่าอะไรรู้ปะ คือปกติอะเป็นชาวบางแสนไง ก็จะอยู่แบบทะเล ไม่ค่อยได้แบบเข้ามาตรงมาตึกอะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอดีว่าเป็นวันเกิดเพื่อนเมื่อวาน
ตอนเนี้ย เออ
แล้ววันนี้เพื่อนก็เลยลางาน อันนี้พูดได้ใช่ปะ
พูดได้
วันนี้เพื่อนก็เลยลางาน แล้วก็เลยแบบว่าพาชีอ่ะจะไปทรงวาดทรงเขียนกันวันนี้
ดูดูแบบเนี่ยแบบอันนี้ลุกเบาๆค่ะเบาๆเบาๆเห็นว่าเห็นทั้งหมด
นี่นี่อันนี้เพื่อน คุณก้อย คุณก้อย คุณมนัสนานนะคะ คุณมนัสนานนะคะ
เบาๆ เบา
คุณก้อยค่ะ โปรดิวเซอร์สาวแบบพาไปทำบุญวันเกิดด้วยเล็กน้อย แถวแถววัดจีน แถวแถวแบบเยาวราช
ๆก็ดูดูหน้าดูหน้า
ใช
ดูห่น้าเราจีนมากๆจีน
อืมอืม จีนเนาะ ดูรถด้วยเนาะ อืมให้เข้าไปก่อน
เส้นค่ะเส้นค่ะ
ก็คือบ้านเพื่อนเนี่ยจะอยู่แถวแถวบางนาเนาะ
อย่า
เนาะบางนาก็คือเราจะนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองกัน
สายสีเหลือง
ทรงวาดทรงเขียน แต่ว่าก่อนที่จะไปแบบทรงวาดอะมันมีแบบคาเฟ่ที่เราอยากมามานานมากแล้ว La Craba ก็คือจะเป็นสไตล์แบบคาเฟ่จากโคเปนเฮเกน
อยากไปกินอะไรบอกเขาไปจริงๆสารภาพ
เออ เขาบอกเบเกอรี่คือ เขาบอกเบเกอรี่คือดีมาก ใช่ อยากกินหลายอย่าง อยากกิน sourdough เออ เขาเด่นเรื่อง sourdough แล้วก็มีทาร์ตไข่ที่แบบเล็งเอาไว้นานแล้ว แล้วก็กาแฟ
ซึ่งเราก็คือสายแป้งซะด้วยเราก็ไม่ควรพลาด
อืม อืม อ่า
เดี๋ยวจบ
ผลิตภัณฑ์ช่วยย่อยเข้าได้นะคะ โอเค
เอ่อมีผลิตผลิตภัณฑ์ลดกรดเข้าได้นะคะเป็นกรดไหลย้อนค่ะใช่ค่ะแล้วกินเก่งซะด้วย
ปาปาปา รถก่อนเหรอโอเค โอเค อ่ะ ไปแล้ว เดินทางกันดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็คือนั่งรถไฟฟ้า จาก บี ที เอส ต่อ เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ขึ้นที่สีลมแล้วจะไป
อ่า
ลาคราบ้าก่อน ก็พอขึ้นมาแล้วก็เป็นทางออกสอง อันนี้คือหยอดเหรียญได้ไหมเนี่ยนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ ก็คือพอขึ้น เอ็ม อาร์ ที มาแล้วก็ทางออกสอง เอ็ม อาร์ ที สีลมเนาะ แล้วก็เดินไปอีกประมาณ เจ็ดร้อย เมตร อยู่สีลมซอยสาม แต่ว่าขึ้นมาคือย่านเนี้ยเราอ่ะไม่ค่อยได้มาบ่อย ขึ้นมาก็รู้สึกว่าเออ มันดูแบบเจริญหูเจริญตามีความเจ๋ๆอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
คึกคักคึกคัก
เดี๋ยวดู
ในซอยก็คือแบบมีของกินเต็มไปหมด
เส้นทางเออมัน คือมันจะแบบ มันมีในซอยมันมีร้านเก๋ร้านอะไรเยอะแยะไปหมด Bangkok Thailand นี่มีตุกตุก Bangkok Thailand
เดี๋ยว ฮัลโหล
<laughs> เหมือนเป็นคนมาจากเมืองนอกปะ
เหมือนเหมือนมาต่างชาติเหมือนต่างชาติเออ
เหมือนแบบว่าเหมือนแบบเออไม่ได้กลับไทยนานแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมา เปล่าเปล่าก็คือเอาจริงคือไม่ค่อยได้เข้าเมืองไง
เหมือนเป็นนักท่องเที่ยว
ปกติก็อยู่แต่ทะลงทะเลไง แล้วก็
เออ
ถ้าแบบกลับบ้านที่สมุทรสาครก็คือจะผ่านไปเลย แล้วเลยก็คือจะไม่ได้แบบเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ยมาก วันนี้ก็เลยอ่ะถือโอกาสมา explore นิดนึงอะไรนิดนึง เราถ้าเกิดมองข้ามเธอแล้วเขามองใครอ่ะ
ไม่รู้ดิอาจจะเป็นมองแกหรือเปล่า
แล้วไม่เราทำไมไม่ยอมบอกอะว่าเพื่อนโสดอะ
ตะโกนไม่ทันไม่รู้จะพูดภาษาไหนดีไม่รู้จะภาษาอะไรดี
ก็พูดภาษาไทยกับเขาไปก่อน
เผื่อเขาสงสัยเขาจะได้มี conversation ต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ อะไรตะไลอ่ะ
เธออาจไม่อาจจะ
นี่ไงซื้อหวยไหม
ยัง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 
<laughs> ไม่ซื้อเท่ากับ
ซื้อ
<laughs>
เอาสองใบค่ะพี่หยิบให้หน่อย
เรามาดูกันนะคะ ชีบอกว่าถ้าชีถูกรางวัลที่หนึ่งชีจะลาออกจากงาน
คุณน้าอวยพรให้หนูถูกแล้วแบบหนูออกจากงานไปเที่ยวด้วยนะคะจ้าเที่ยวแล้วก็มาทำงานใหม่
แม่ซื้อหวยไหม
ยัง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 
<laughs>
อ่าเอออ่ะดูระวังหลังอยู่ได้ได้เธอได้ มันอยู่ต่างประเทศ เรื่องมาบ่อยมากอันนี้มาทำงาน
ตอนนี้ก็คือถึง ลาคลาบ้า สีลมแล้วนะคะ นี่ร้านอยู่นี่เลย นี่มีคนนั่งเจ๋ๆอยู่ด้านหน้า
ซื้อก่อนไปเหรอก่อนไปเฮ้ย น่ารักเฮ้ยถ่ายด้วย
นี่ไงทาร์ตไข่ นี่ทาร์ตไข่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งนะคะ ก็คือเราจะนี่โดดเด่นเรื่อง sourdough เขาจะเสิร์ฟ พร้อมกับ brown butter แล้วก็จะมีตัวแจมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทาร์ตไข่ที่ใฝ่ฝัน แล้วก็ได้เครื่องดื่มเป็นไอซ์อเมริกาโน่ และ clear มัทฉะนะคะสำหรับคุณมนัสนัน content TikToker สาวค่ะคนนี้ ดูดิ texture ข้างในคือแบบนุ่มมาก
ว่าคุณโทษนะ
อันนี้เขาก็จะมีแยมราสเบอร์รี่ แยมก็จะออกแบบเปรี้ยว
มันไม่หวานไป
ๆเริ่ม อืม
เป็นไง
ดีอะขอบเขาจะกรอบบางๆแล้วแบบเนื้อ sourdough มันคือมันนุ่ม นุ่มมาก brown butter คือ the best อร่อย ระหว่างที่เพื่อนกำลังแบบ joy กับ sourdough อยู่ อันนี้จะข้ามมาทาร์ตไข่แล้ว ทาร์ตไข่ที่ใฝ่ฝันเหมือนกัน
ข้าวผัด ชอบ
layer แป้งดีมาก แป้งกรอบ แล้วก็ตัว filling ข้างในอ่ะ หวานน้อย
หรอ
ละมุน
เฮ้ยภาพสวยมากอะดูดิ ภาพสวยมาก
อันนี้มันจะเป็นรสชาติแบบผู้ดีเว้ย
ใช้คำนี้ได้เออละมุนตุ้น
ละมุนตุ้น ใช้คำว่าละมุนตุ้น มันคือมันกินได้เรื่อยๆ แต่มันจะไม่ได้แบบว่ากัดทีเดียวแล้วว้าวเลย ความอร่อยมันจะแบบผู้ลากมากดี Yes, you can go first. แล้วนั่งต้องนานลืมว่าของอยู่ไกลตัวเองมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง เอ็ม อาร์ ที ก็คือเงียบแล้วโล่งแล้ว
ดูเพื่อนเธอ
ใช่ อันนี้ จากสีลมเราก็กำลังจะไป สถานีวัดมังกรไปทรงวาดทางออกหนึ่ง เพื่อนง่วงนอนไงเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับก็เลย
เลยพกหมอน
พกหมอน
พกหมอน
หมอนจากลาคลาบ้านะคะซาวเอโด
เออ อร่อยไม่อร่อยเออ
อร่อยไม่อร่อยซื้อกลับบ้าน
ซื้อมาขนาดเนี้ย
ซื้อกลับบ้านสุด
เราไม่ใช่เบาๆนะเราว่าน่าจะโลหนึ่งจริงอะแกถือ
เออแต่หนักแต่หนักอยู่
ดูดิ
หนักก้อนใหญ่อะ
แรงมาก
ไม่แต่อันเนี้ยมันสามารถที่จะแบบว่าเอาไปแบ่งใส่ซิปล็อกแล้ว
ใช่
freeze เอาไว้ได้
ใช่แต่ประเด็นคือไม่ได้ไปที่เดียวค่ะไปหลายที่เด้อ่
ไปหลายที ไปหลายที่ ไม่เป็นไรก็
เที่ยว
weight weight bodyweight
เว้ย อ่าอ่าอ่า
เนาะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันครับ นี่ตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะเดินไปถนนทรงวาด
ได้แพ้แล้วนะ
ขึ้นมาก็คือเป็นย่านแบบเก๋ย่านไชน่าทาวน์เยาวราชอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าข้อเสียของการมาเที่ยงเที่ยงก็คือแน่น
ทุกคนเยาวราช
เหงื่อแน่น
เอาง่ายๆก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เพื่อนก็บอกว่า เออ ถ้าเธอขับรถมาให้มันก็จะโอเค
ไม่ได้อยากพูดอย่างนั้นไม่ได้อยากว่าอยากให้เพื่อนลำบาก
เออแต่ว่าแดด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 มันร้อนจริง อ่ะเราก็หลบขึ้นมาตรงนี้
เออเราเราก็เราก็สู้ด้วยนะไม่ไม่ยอมเข้าร่ม
นี่ ไม่ไงก็แบบอยากหน้าสว่าง <laughs> ก็เลยเดินอันนี้
แต่คือพอเข้าร่มมาคือเขียวเลยค่ะ
เออ เอาจริงแถวนี้ก็เป็นแบบว่า feel ฮ่องกงเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบว่าเป็นชุมชน ชาวจีน จาก เอ็ม อาร์ ที เดินมาก็ประมาณเกือบเกือบโลเหมือนกันนะ นี่แมปกำลังแบบว่าพาลัดเข้าซอกเข้าซอยแล้วอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงละ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ มันจะมีอยู่คนหนึ่ง ที่แบบว่าเดินมา
โอ้โห
บ่นว่าโอ๊ยแดดร้อนซ่ามากเลย แต่แบบพอถ่ายรูปเอาหน้าสู้แดดสุดๆ เงยหน้าแบบว่าเงย เงยขึ้นมา
อุ้ยอ่ะอู้อีอู้อู้นี่ก็แบบเออ
เนี่ยอ่ะอ่ะเนี่ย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 อ่ะ อ่ะเงยหน้าสู้แดดอืมอืมอืม
อ๋อแดดขอแดดหน่อย
เสียงอะเนาะเสียงต้องเซ็นเซอร์เนาะ
<laughs>
เนาะเดี๋ยวเรียกพี่ลุงมาจัดการนะ
คุณแม่คะโดนแกล้งอีกแล้วค่ะคุณแม่
โอเคนะ <laughs> แต่ระหว่าง เดินเข้ามา คือจริงๆอ่ะมันเดินแบบผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นตอกซอกซอยอะไรอย่างเงี้ย เดินเข้ามาแล้วตอนนี้ก็มาโผล่แล้วที่ ทรงวาดทรงเขียนทุกคน นี่ นี่ป้าร้านนี้ไงแรบบิทก้อย ชีจะมากินเค้กลูกตาลที่ร้านแรบบิท อืม
โหโคตรนุ่ม
เชงเชง อืมลูกชิ้นอร่อย
หมูดีมากโคตรอร่อย
จะมีหมูสด หมูเปื่อย หมูสามชั้น ซีอิ๊วอะไรเงี้ย ตุ๋นประมาณนั้น
แกอยากให้ลอง
แอบใส่ พริกเข้ามานิดนึง
อยากให้ลองอันเนี้ย แห้งแห้งอร่อย
พริกอร่อยดี
อืมมันมันต้อง
ภาพรวมคือโอเค อร่อย นี่ ความแบบร้านกาแฟเอ่ยใด ก็คือ เยอะมาก เนี่ยค่ะคือ ตรงด้านในของถนนทรงวาด ตรงนู้นมีเรือด้วยอะเรือแบบผ่าน นี่ไงร้านออยสเตอร์ นี่คุณมนัสเขาจะมาดื่ม Craft Chocolate Specialty นะคะ นี่ อันนี้เขามีแบบเป็นช็อกโกแลต ด้วย แล้วก็มีเป็นแบบเครื่องดื่ม
เดี๋ยวรอน้องๆก่อน
เป็นไงบ้างคะ ทรงวาดในวันที่คนไม่เยอะ
ดีแต่มันร้อนเฉยๆก็ก็ทำใจเอาพก
อืม ร้อน ก็ก็ร้อนก็ร้อนร้อนร้อนจริง
พกพัดลมมา
ใช่จริงๆก็พกพัดลมได้
เนาะ
แต่ว่า
แต่แต่แต่ดีแต่ดีแต่ดี
feel ก็ดี แล้วก็พกกันแดดด้วย
เออ
อืม
เชียงรายเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เข้มมาก เข้มนะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาเข้มนะ มันมีความเหมือนลำเลยอะทำไมมันเหมือนลำอะ
โอ้ทำเลย
แกลองชิมดิ
อันนี้คือหันมาถือเห็นหน้าตัวเองไง
อยากให้ลอง
เฮ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ งง
เป็นเพราะ น้ำแข็งเนาะน้องน้ำแข็ง
น้องน้ำแข็ง แต่ตอนเนี้ยผิวแบบว่าทากันแดดมาแอบมีความแบบแสบเล็กๆแสบบนมดกันนิดเดียว
ผิว
แต่ว่า ใส่หมวกอยู่ไม่เป็นไร เป็นผู้หญิงชอบใช้หลอด อร่อย อร่อย อร่อยเลย เหมือนแบบว่ากินแบบ dark chocolate ที่ผสม coconut
สองอ่ะ อะไร
ปะ นี่ไง ทุกคนตอนนี้กำลังจะไปทรงวาด Coffee Roaster อืม อืม โรงคั่วกาแฟทุกคน ว้าว คนแน่นมาก สั่งเป็นเมนู Dirty นะคะ Dirty ทุกคน อ่านปากนะ ดีมากมาก Love it แล้วที่ร้านก็คือแบบใจดีมาก เพื่อนแบบว่าเอาโกโก้ที่เป็นแบบร้าน specialty เมื่อกี้มาถามว่าแบบ สามารถที่จะเอาเข้ามาได้หรือเปล่า เขาบอกว่าพนักงานเป็นเพื่อนกันเอาเข้ามาได้ ทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณเกือบจะบ่ายสองแล้วก็คือแบบ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยน่าไปมากเลย
คนเริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้คนเริ่มเยอะรถเริ่มเยอะมากขึ้นไปตอนนี้เราไปเค้กลูกตาลดีกว่าเนาะ นี่ไงร้านแลบบิด
แล้ว
ถึงแล้วร้านแลบบิด
มาข้างในข้างใน อันนี้ก็คือเด็กติดติดแป้ง
ไม่ได้ติดแป้งค่ะ
ฉันฉัน
อันนี้ก็คือสั่งเป็นเค้กลูกตาลมาแล้วก็ ไม่ใช่เป็นพายลูกตาล ก็คือมี birthday คุณก้อยย้อนหลังเพราะว่าเพื่อนนะฝากมา นี่
อร่อยมาก
อร่อย รสชาติดี
โคตรอร่อย
เขาเป็นทาร์ต แล้วเขาก็มีลูกตาล แล้วมีช็อกโกแลตด้วย ช็อกโกแลต ลูกตาล ทาร์ต แล้วก็ครีม
มันมันเป็นครีมมันมันเบาเหมือนเมอแรงเลยอะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรหรอ
นั่นแหละเป็นเมอแรง ก็เมอแรง
อืม
นี่ค่ะ ทุกคนตอนนี้กำลังเดินกลับจากทรงวาด แล้วก็จะไปวัดเล่งเน่ยยี่ หรือว่าวัดมังกรกมลวาด ซึ่งเมื่อก่อนน่ะ เหมือนแบบก็ก็ผ่านบ่อยนะ เพราะเมื่อก่อนบ้านบ้านอยู่มหาชัยใช่ปะก็จะนั่งรถไฟมาลงวงเวียนใหญ่ แล้วก็จะนั่งแบบรถเมล์อะไรเงี้ย สายห้าเจ็ดมั่งสายอะไรมั่งก็จะแบบผ่านวัดมังกรอยู่เสมอๆ มาเปิดร้านที่นี่หรอ เธอทำกระเป๋าหรอหรือว่าอะไร
อย่าไปบอกใครเป็นความลับ
หรอ หรอ
เรียกโควิด
โอเค รู้เรื่อง ทุกคนตอนนี้ก็คือ นั่งรถไฟฟ้ากลับมาที่สถานีบ้านเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้ one day trip ทรงวาดทรงเขียน ก็จบเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ตึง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 
โอเค มีประโยชน์มาก ๆ ตึงๆๆนะคะ
ใส่เอฟเฟกต์ให้
ใส่เอฟเฟกต์ให้โดยอัตโนมัติไง
เออ
โอเค ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย 사랑해
กำลังเฮ